ค่ะ วันนี้จะมีสอบเดี๋ยวเราสอบก่อนเนาะนะคะเหมือนที่ครูบอกครูจะทบทวนคำศัพท์ให้ก่อนนะคะทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้วเราก็จะสอบเลยก็จะเป็นการบรรยายรูปภาพตรงนี้เนาะนะคะภาพข้างในอันนี้คือเป็นภาพที่อยู่ในห้องที่เราจะสอบนะคะแล้วก็ โอเคเนาะ ฟังแล้วก็ตอบคำถามนะคะจากครูเกาหลีเนาะนะคะเดี๋ยวเราทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เอาทบทวนของที่อยู่ข้างนอกห้องก่อนนะอันนี้ไม่ใช่ของที่อยู่ในห้องนะคะในห้องก็คือแค่ตรงวงกลมอย่างเดียวนะเราจะทบทวนจากข้างนอกก่อนนะคะ อันแรกเนาะ อันนี้นะคะคืออะไรเอ่ยได้ไหมเรียกว่าอะไรเอ่ย
책상
책상
โอเคเนาะอันนี้ค่ะ เตียงนอน
침대
ชิมแดโอเคเนาะอันนี้โต๊ะหนังสือเช็คซังนะตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูเขียนให้ก่อนรอบหนึ่งเนาะอันนี้เตียงนอนคือชิมแดนะคะต่อมาเก้าอี้
침대 침대
의자
의자
จาโอเคนะคะอันนี้ กระถางต้นไม้ได้ไหม กระถางต้นไม้เรียกว่าควา
화분, 화분
ควา
화분
ควาบุญแต่สำหรับคนเกาหลีจริงๆควาบุญแปลว่ากระถางต้นไม้แต่คนเกาหลีจะความหมายรวมไปถึงต้นไม้ด้วยนะบางทีนะคะแต่ถ้าเราจะแยกเฉพาะต้นไม้จะเรียกว่าอะไรคะต้นไม้
세 트로
음, 나무
นามูโอเคเนาะ
아,
ต่อมานะคะ ตู้เสื้อผ้า
옷장
อด
장
โอเคนะคะอันนี้เป็นแบบไฟตั้งโต๊ะอ่านหนังสืออย่างนี้ได้ไหม
음, 전등
ไม่ใช่นะคะชอนดึงแปลว่าหลอดไฟนะคะ
전 등
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
แปลว่า อันนี้เนาะนะอันนี้เรียกว่า
스 텐드
스텐 นะคะหรือสแทนเดอร์แลมพู
밴드 램 프
นะคะก็คือไฟอ่านหนังสือเนาะนะคะสแทนเดอร์สลัดอันนี้นะที่แอร์นะคะต่อมาอันนี้นะคะเป็นที่แขวนเสื้อแบบเนี้ยนะคะ
โอเค
ได้ไหม
อืม อันนี้ไม่
อันนี้เรียกว่า
옷
อดกอรี
걸 이
อ๋อ
กอรี
옷걸이
นะอดก็แปลว่าเสื้อผ้าอยู่แล้วเนาะนะคะ อ่ะคอรีอันนี้ก็มาจากคอรดาที่แปลว่าแขวนอยู่แล้วเราจะหมายถึงแบบที่แขวนแบบไม้แขวนเสื้อแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นตัวที่แขวนแบบนี้ก็ได้เนาะอ่ะอันนี้หมวกเรียกว่าอะไรคะ
걸다
โมจา
โมจา
자
ต่อมานะคะอันนี้เป็น อาจจะมองเป็น ตู้หนังสือก็ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบนี้มันจะเหมือนเป็นตู้เก็บของมากกว่าเนาะได้ไหมตู้เก็บของเรียกว่าอะไรคะ
อุ๊ยคุณกับของไม่ได้
ตู้เก็บของเรียกว่าซูนับจัง
수 납장 수납장
ซูนับจังถ้าเรามองเป็นตู้หนังสือนะคะตู้หนังสือเรียกว่าอะไรคะ
คุณจัง
ได้ไหมจำได้ไหมตู้หนังสือ
ตู้หนังสือจำไม่ได้
ตู้หนังสือเรียกว่าแฉก
장,
จัง
책 장,
อ๋อเช็คจัง
จังแปลว่าตู้ไงอันนี้ที่ครูเคยบอกว่าระวังนะระวังสับสนระหว่างแฉกซังกับแฉกจังนะที่ครูบอกว่าจังแปลว่าตู้ดูดีๆนะคะมันจะลงท้ายด้วยจังแบบเนี้ยนะคะจะแปลว่าตู้ใช่ไหมนะคะแต่ถ้าเป็นแฉกซังลงท้ายด้วยซังอันเนี้ยนะคะจะแปลว่าโต๊ะที่ครูบอกจำได้เนาะนะคะให้ระวังระหว่างแฉกซังกับแฉกจังดีๆนะคะถ้าแฉกจังก็จะเป็นตู้หนังสือแฉกซังก็จะเป็นโต๊ะหนังสือนะคะซังแปลว่าโต๊ะโอเคเนาะ
장,
ต่อมานะคะโต๊ะเฉยๆโต๊ะเรียกว่าอะไรคะ
อืม ทักจา
탁자,
จ้าเก่งมากค่ะ ต่อมาคอมพิวเตอร์
คอมพิวคอมพิวเตอร์
컴 퓨터,
คอม
คอมพิวเตอร์
컴퓨 터,
พิวเตอร์ นาฬิกาค่ะ
ชีกี
시계โอเคอันนี้คือของที่นะคะอยู่ข้างนอกเนาะนะคะอันนี้เป็นของที่อยู่ในห้องนะมาดูซิว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
โต๊ะ탁자
ผักจาก็ได้หรือจะเรียกแท็กซังก็ได้
책 상
โต๊ะอ่านหนังสือก็ได้อยู่เนาะนะคะอันนี้เก้าอี้
의자
วีจาโอเคเนาะตรงนี้นะคะเป็นพวกลิ้นชักได้ไหมลิ้นชัก
자,
อืม
หรือเป็นกล่องเนี่ยน่าจะเหมือนเป็นลิ้นชักไหมนะคะเป็นลิ้นชักเนาะนะคะลิ้นชักได้ไหม ลิ้นชักเรียกว่าโซ
서랍,
รับ
서랍, 서랍 자,
โซรับ นะคะนะโซรับนะถ้าเป็นตู้ที่มีลิ้นชักลิ้นชักหนึ่งอันเนี่ยนะคะเราก็เรียกว่าโซ
สลับ
서랍,
รับแต่ถ้าเป็นตู้ที่มีลิ้นชักนะคะเป็นตู้ลิ้นชักแบบเนี้ย นะคะมีกูบอกแล้วเนาะคำว่าตู้เรียกว่าอะไรนะ
อืม
ตู้เรียกว่า
จัง
จังใช่ไหมตู้ลิ้นชักก็จะเรียกว่าโซรับจัง
서랍 장, 서랍 장,
สลับจัง
เนาะโซรับจัง นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกกล่องไหมใช่ไหมหรืออาจจะเป็นลิ้นชักก็ได้เนาะตรงนี้อาจจะเป็นซอรับก็ได้ถ้าเรามองเป็นลิ้นชักแต่ถ้าเรามองเป็นกล่องเนาะนะคะกล่องเรียกว่าอะไรคะกล่อง ไหม
อืมปักสือหรือเปล่า
กล่องบัค บัคสื่อไม่ใช่บ็อกซ์นะบัคสื่อ
박 스, 상,
ปักสือ
นะคะหรือเรียกว่าซังจา
상 자,
เห็นเนาะซังจา
ตังจ่า
บัคสื่อเตียงนอนค่ะ
ชิมแด
침대,
หมอน
เฮเกป่ะคะ
베개,
โอเคโอเคนะคะเก่งมากอันนี้ก็โอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วที่เหลือน่าจะโอเคนะคะ แล้วก็โอเคมีตรงนี้ด้วยม่าน
อืม มันจำไม่ได้
ได้ไหม อันนี้เรียกว่า
라인
blind
영 어 그대로 쓴 거 예요.
นะคะจริงๆเป็นแบบเหมือน blind เนาะมาจากภาษาอังกฤษเนาะนะคะเป็น blind ที่กั้นอะไรสักอย่าง
ได้ได้
ถ้าเกิดเป็นม่านที่เป็นม่านที่เป็นผ้านะคะม่านที่เป็นผ้านึกออกเนาะที่เป็นแบบม่านรูดเป็นผ้าอันนั้นจะเรียกว่า curtain นะคะที่เป็นแบบผ้า
ถึง
เนาะนะคะอันนี้เป็น blind แบบที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นอย่างเงี้ยเนาะรูดขึ้นรูดลงแบบเนี้ยนะคะอันนี้เนาะนะคะถ้าเกิดมันจะมีเชือกนึกออกไหมเวลาเรารูดเชือกมันจะขึ้นลงอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่า
당겨서
blind
블라인드
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบผ้าที่แบบเราลูดเข้าลูดออกอะนึกออกเนาะแบบนั้นอะนะคะนั้นเรียกว่า curtain เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่า blind นะคะ
블 라인드.
เขียนเนาะอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็ทบทวนคำศัพท์ให้แล้วนะคะต่อมาเพราะฉะนั้นนะคะจะเหลือเฉพาะภาพแล้วนะคะแล้วก็เขียนเนาะสอบนะคะพร้อมแล้วก็นะคะฟังแล้วก็ตอบคำถามเลยนะค่ะ
1번. 책상 위에 화분이 있어요?
책상 อ๋อ 책상 위에 อะไรเขาเนี่ยค่ะอีกครั้งหนึ่งเลย
1번. 1번. 책상 위에 화분이 있어요?
책상 위에 화분이 없어요.
아니요.
ต้องคำมันเป็นคำถามพวก yes no ใช่ไหมพวกนี้นะคะเวลาเราฟังต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นคำถามอย่างเช่นถ้าเกิดครูถามว่าคุณพีทกินข้าวไหมคะคุณพีทตอบได้แค่กินกับไม่กินมันต้องเป็นเน่แปลว่ากินอานิโอแปลว่าไม่กินนะคะอันนี้เนาะจะต้องตอบเน่หรืออานิโอก่อนเนาะนะคะ
아니 요. 아니, 아니요, 없어요.
네, 다 시.
เอาทั้งประโยคเต็มประโยคนะคะไม่เอาตอบเป็นคำๆนะ
다시. 책상 위에 화분이 있어요?
아니요, 책상 위에 가분이 없어요.
เก่งมากค่ะนะเราดูจากโต๊ะตัวนี้นะเราดูโต๊ะตัวนี้ดูจากในรูปนะคะพังคือตรงนี้นะพังคือข้างในวงกลมนี้นะคะเราดูจากโต๊ะหนังสือตรงนี้นะคะเขาถามถึงอะไรคะแปลว่าอะไรเอ่ย
아,
บนโต๊ะมี
มีอะไรคะ
อันนั้นคือไม่ได้เขาแปลว่าอะไร
พอบุญจำได้ไหมพอบุญ
화분, 화,
ที่สอนไปก่อนเมื่อกี้
อ๋อ พาบุญ
นะคะ
กระถางต้นไม้
มีกระถางต้นไม้กระถางดอกไม้ไหมใช่ไหมนะคะเราก็ดูจากในรูปไม่มีถูกไหมเราก็เลยตอบว่าที่บนโต๊ะหนังสือไม่มีกระถางต้นไม้เราเลยพูดว่าอะไรคะอีกรอบหนึ่ง
아니요, 화분이 없어요.
เต็มประโยคที่บนโต๊ะหนังสือไม่มีกระถางต้นไม้
책상 위, 아니요, 책상 위에 화분이 없어요.
โอเคเนาะนะคะข้อที่1ผ่านไปข้อที่2นะคะ
예. 2번. 베개가 어디에 있어요?
อ่า 베개 침대 에 있어요.침 대 위에 있어요.
ใส่ โอเคแต่ใส่ตัวบ่งชี้ให้ครบนะเอาใหม่ใครทำหน้าที่อะไรในประโยคลองใหม่อีกรอบนึงเนาะลองฟังนะเขาใส่ตัวบ่งชี้ตรงไหนบ้าง
네, 다시. 베개가 어디에 있어요?
베개가 침대에 있어요.
침대หรือ침대อะไร
침대 위에 있어요.
위에 있어요 ขอเอาใหม่นะเต็มประโยคเลยนะคราวนี้
아, 베개가 침대 위에 있어요.
เก่งมากค่ะแปลว่าอะไรคะ베개가 침대 위에
อ่า
แปลว่า
หมอนอยู่หมอนอยู่ที่บนเตียงนอน
หมอนอยู่ที่บนเตียงนอนเก่งมากเพราะอันนี้ไม่ใช่คำถาม네 아니요แล้วเนาะเขาถาม어디에 있 어요
있 어 요?
อยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นมันเลยต้องตอบเป็นอยู่ที่ไหนจะไม่ขึ้นต้นด้วย네 아니요แบบนี้ไม่ได้แล้วเนาะนะคะโอเคนะอ่ะต่อมาข้อที่3นะคะ
3번. 방에 시계가 없어요?
네, 시계가 없어요.
네 시계가 없어요หรือถ้าเต็มเต็มประโยคนะเอาเต็มเต็มประโยคลองทวนคำถามด้วยเนาะคำถามไปอีกรอบนึงเนาะ
네, 네, 방에 시계가 없어요.
เก่งมากค่ะโอเคแปลว่าอะไรคะ
ครับ
ไม่มีนาฬิกาที่ห้อง
โอเคเนาะนะคะแต่เราตอบ네เพราะคำถามเขาถามว่า시계가 없어요ไม่มีนาฬิกาใช่ไหมเขาถามไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีเราก็เลยตอบ네เนาะนะคะถ้าเราตอบ아니요แปลว่ามีนะเพราะมันจะตรงข้ามกับคำถามถูกไหมถ้าเราตอบ네จะแปลว่าไม่มีถูกต้องเราต้องตอบ네นะคะ방에
네,아니요, 있어요.
시계 가 없어 요 เก่งมากนะคะต่อมาข้อที่4นะคะ
네 가 없 어 요. 4번. 옷장이 방에 있어요?
아니요, 방에 옷장이 없어요.
เขาถามเอาใหม่นะเป็นมีหรือไม่มีอยู่หรือไม่อยู่ฟังดีๆต้องฟังกริยาดีๆนะคะถ้าสลับกันความหมายมันจะเปลี่ยนเอาใหม่นะข้อที่4
네. 옷장이 방에 있어요?
아니요, 아, 방에 옷장이 없어요.
เอาใหม่ไม่ใช่เนาะนะคะเอาใหม่ฟังคำถามใหม่ฟังคำถามแล้วแปลให้ครูฟังก่อนนะฟังคำถามก่อน
ได้
เดี๋ยวเอาคำถามก่อนนะคำถามว่าไงคะเอาใหม่นะ
ได้
네, 다시. 옷장이 방에 있어요?
옷장이 방에 없어요.
แปลว่าอะไรคะแต่ทวนคำถามให้ครูหน่อยคำถามถามว่าอะไรเอ่ยข้อ4คำถามถามว่า
มีตู้เสื้อผ้าที่ห้องไหม
ไม่ใช่ค่ะเอาใหม่ลองพูดใหม่คำถามถามว่าอะไรลองฟังใหม่นะ
네, 다시. 옷장이 방에 있어요?
ลองพูดก่อนลองพูดก่อนคำถามเขาถามว่าอะไรคะไหนลองพูดซิเราได้ยินว่าอะไรเมื่อกี้ลองพูดตามก่อนฟังแล้วพูดตามก่อนอ่ะ
อืม 옷, 옷장이 방에 없어요? 있어요?
เอาใหม่ยังฟังไม่รู้เลยกิริยามี
아,
อิตาเอาใหม่ฟังใหม่นะฟังดีๆฟังแล้วลองพูดตามให้ได้ก่อนนะคะ
옷장이 방에 있어요?
옷장이 방에 있어요?
แปลว่าอะไรคะ
어, ที่ห้องมีตู้เสื้อผ้าไหม
ไม่ไม่ใช่เอาใหม่ลองดูนะโอจังพูดใหม่ทีสิโจทย์ว่าอะไรนะขอไหนครู
장이
옷 장이 <laughs> 옷 장이
ลืมแล้วไหนพูดยังไงอ่ะโอจัง โอ
방에
พังเง
있어요?
있어 요?
อิสอ อ่ะลองดูสิ
<laughs>
ประโยคนี้แปลว่าอะไรว่าอะไรครูสอนแล้วเออิตาแปลว่าอะไร
อยู่ที่
ไหนไหนแปลว่ามีอยู่ที่ไหนใช่ไหมไม่มีคำว่ามีนะ
อ๋อ อยู่ที่
อยู่ที่
อยู่ที่ห้อง
นี่มันตัวบ่งชี้ประธานนะถูกไหมเพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไรคะโอจังอีพังเออิสอยแปลว่าอะไร
있어 요?
อ๋อตู้เสื้อผ้าอยู่ที่ห้องไหม
ตู้เสื้อผ้าอยู่ที่ห้องไหมถ้าเราบอกว่ามีตู้เสื้อผ้าที่ห้องไหมเราต้องพูดว่าไงคะ
อ่าอ่า 방에 옷장이 있어요. 있어요?
옷 장
방 에 옷장이 있어요?
ถูกต้องนะคะกิริยาเราก็ต้องลงท้ายด้วยอีกาอิตาสิใช่ไหมมันจะกลายเป็นมีถูกไหมนะคะอันนี้จะเป็นมีเนาะอันนี้ก็จะแปลว่ามีไหมนะคะอันนี้มันเป็นอยู่ที่
ที่
ไหมนะคะเราบอกว่าฟังโจทย์ดีๆก่อนฟังก่อนว่าเขาถามว่ามีหรืออยู่เราถึงจะตอบได้ถูกอันนี้โจทย์ถามว่า옷장이 방에 있어요เวลาเราตอบเขาถามอยู่ไม่อยู่ใช่ไหมเราต้องตอบแบบนี้ไม่ใช่ตอบมีไม่มีเหมือนเขาถามนะคะคุณพิษกินไหมคะเราตอบกินไม่กินไม่ใช่เราตอบไปไม่ไปหรือตอบไม่อร่อยเขาไม่ได้ถามอร่อยไหมใช่ไหมเนาะนะคะเขาถามกินไม่กินอันนี้เขาถามอยู่ไม่อยู่ถูกไหมนะคะอ่ะเอาใหม่นะเพราะฉะนั้นต้องตอบอะไรคะ
아니요. 옷장이 방에 없어요.
ต้องนะคะมันต้องตอบอย่างน้อยอยู่ไม่อยู่ถ้าเราตอบอานิโอ
아니 요.
เราต้องรู้เลยคำถามคำตอบมันต้องตรงข้ามกันอยู่แล้วเนาะนะคะถ้าตอบเน่ก็จะแปลว่าเน่โอจังอีพังเออิซอยโอตอบอานิโอก็ต้องเป็นอานิโอโอจังอีพังเอออซอยโอเห็นเนาะนะคะอาจจะแปลว่าอะไรคะที่เราตอบไปเมื่อกี้อานิโอโอจังอีพังเอออซอยโอแปลว่าอะไรคะ
있어요. 아니요. 장 이 방에 없어 요.
ไม่ ตู้เสื้อผ้าไม่อยู่ที่ห้อง
ถูกต้องโอเคเนาะนะคะอ่ะข้อ5นะคะ
5번. 창문에 블라인드가 있어요?
네 อ่า อ่า 네 ไล 네 방에 ไลอะไรนะคะอีกทีนึง
เอาใหม่นะฟังใหม่ฟังคำถามใหม่
ค่ะ
ลองทวนคำถามให้ได้ก่อน นะคะเอาใหม่นะแล้วถ้าเราทวนคำถามได้เราจะรู้ว่าเขาถามว่าอะไรทวนคำถามให้ได้ก่อนนะ
다시. 창문에 블라인드가 있어요?
อ่า 창문에 라이드가 있어요?
ถูกต้อง창문에 블라인드가 있 어 요
있 어 요?
라이드가
จำได้ไหม
ม่านใช่ไหมคะ
ม่านแต่เป็นม่าน
ไอ้ม่านรูดใช่
เออนะม่านที่แบบม่านรูดแบบเนี้ยรูดขึ้นลงอ่ะนะคะ
ค่ะ
ที่มันเป็นซี่ๆแบบเนี้ยนะคะโอเคเนาะ ที่เหมือนเป็นบานเกล็ดซี่ๆแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
เนาะ รูดขึ้นลง
เน่ต่อว่า
블라
ลาย
เน่ 창문에 라이드가 있어요.
에 창문에 블라인드가
블라인드가 있어요.
โอเคแปลว่าอะไรคะ
ค่ะอ่า อ่า มีม่านรูดที่หน้าต่าง
เก่งมากค่ะโอเคเก่งมากโอเคเนาะข้อที่6นะคะ
6번. 서랍장이 어디에 있어요?
서랍장이 어디에 있어요? 서랍장 ในห้องใช่ไหมคะในห้อง
ใช่ค่ะแค่ที่ในห้องเท่านั้น
서랍장 เอ่อ 서랍장 책상 밑에 서랍장 밑에 เอ้ยโทษทีค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
서랍장이 책상 밑에 있어요. 밑에 있어요.
อ่ะเอาใหม่เรียงให้ค่ะ
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
อ่ะลองตอบก่อนลองตอบก่อนลองตอบก่อนนะคะ
อ่า
เรา
<laughs>
ใส่กี่ครั้งนะคะแบบเช่น
서랍 장
เราใส่ตัวบ่งชี้ประธานไปแล้วเราจะเลือกอย่างเดียวเช่น e หรือกาเราไม่ใส่สองรอบนะเหมือนกันตัวบ่งชี้สถานที่
서랍
เราจะใส่อันเดียวไม่ใช่ใส่ AA อะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่ใช่วันหลังเราใส่
ค่ะ
a ซอแล้วเราใส่ a อีกทุกอย่างเราใส่อันเดียวนะคะอันนี้ใบให้แล้วนะว่าปัญหาคืออะไรนะอ่ะเอาใหม่
ซอ 서 랍장이 책상 밑에 있어요.
โอเคแปลว่าอะไรคะ โซรับ
서 랍장이
ไอ้ ลิ้นชักอยู่ที่ใต้โต๊ะหนังสือ
ถูกต้องสอรับจางนี้ต้องเป็นเช็คซังอาจจะเป็นมิเทหรืออาร์เอก็ได้เนาะนะคะถ้าใช้อาร์ก็จะเป็นอาร์เอเพราะมันไม่มีการเชื่อมเสียงตัวสะกดเนาะแต่ถ้าเราใช้มิดมันมีตัวสะกดมันเลยออกเสียงว่ามี
책 상 제 아 래에 밑 에
มี
เราจะใส่มิเทเอแบบนี้ไม่ได้นะคะนะมิเท
ค่ะ
있 어 요.
อิซอโย นะคะนะก็จะเป็น อันนี้สอรับจังแปลว่าอะไรจำได้ไหมสอรับจัง
서랍 장
ลิ้น ลิ้นชัก
ตู้ลิ้นชักถ้าลิ้นชักเฉยๆคือ 서랍
서랍.
서랍 장
อ๋อ
ได้ไหม 장 แปลว่าอะไรเมื่อกี้
โต๊ะ ตู้ลิ้นชัก
ตู้นะไม่ใช่โต๊ะนะนะคะ
ตู้ลิ้นชักค่ะ
ตู้นะนะคะ ตู้ลิ้นชักนะอยู่ที่ใต้ 책상 นี่คือ 책상 ถูกไหมนะคะโอเคนะข้อ7นะคะ
7번. 침대 위에 베개 몇 개가 있어요?
침대 위에 몇, 어, 침대 위에 베개가 몇 개 있어요? มีหมอนกี่ใบที่บนเตียงนอน 침대 위에 베개가 두 개 있어요.
네, 베개가 두 개 있어요.
เก่งมากค่ะมี2ใบเนาะนะคะนี่ต่อมาข้อ8นะคะ
8번. 컴퓨터가 방에 없어요?
네, 어, 컴퓨터가 방에 없어요.
เก่งมากนะคะคอมพิวเตอร์ไม่ได้อยู่ในห้องเนาะนะคะเราดูแค่ในห้องนี้นะเก่งมากค่ะข้อ9นะคะ
9번. 책장에 상자가 있어요?
อ๋อ 책상이 ขอทวนคำถามอีกทีหนึ่งไหมคะ
다시. 책장에 상자가 있어요?
상자 책장 책상에
เอาใหม่ฟังดีๆนะจำได้ไหมครูบอกแล้วเราต้องระวังความแตกต่างระหว่าง 책 상
책 상
จังดีๆนะคะ 책상 กับ 책장 ดีๆฟังดีๆนะเขาถามฟังหรือ 책장 นะนะคะ
다시. 책장에 상자가 있어요?
책장에 상자가 없어요.
คำถามมันเป็นคำถามแนวอะไร
<laughs> 아니요. 아,
มันเป็น yes no ไหมมันต้องเป็นอานิโอไหมอานิโอ
ค่ะ 아 니요. 책장에 상자가 없어요.
อันนี้แต่ว่าใช่หรือเปล่าลองดูก่อน 책장 แปลว่าอะไรคะ 책상 กับ 책장 ต่างกันยังไง 책상 แปลว่าอะไร
책 장 ตู้หนังสือ
책장 แปลว่า
책 상 โต๊ะหนังสือ
책장 แปลว่าตู้หนังสือ 책상 คือโต๊ะหนังสือเนาะอันนี้โต๊ะหนังสืออันนี้ตู้หนังสือใช่ไหมเราดูในรูปนี้นะคะ 책장 อยู่ตรงไหน
อืม
มีไหมมี책장ไหมในห้องเนี่ยนะคะ 책장 อยู่ตรงไหน
อ๋อในห้องไม่มีค่ะ
ในห้องไม่มี책장เหรอในห้องมีไหม
อืม책장
ในห้องมี책장ไหมคะ
อืม
มีไหม
อันที่อยู่บนเตียงนอนหรือเปล่าคะมันไม่มีหรือเปล่าคะ
แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คืออะไรคะ
ตู้หนังสือแล้ว
อันนี้คือตู้หนังสือถูกไหมอันนี้คือ
อืม
แท็กจังถูกไหมนะคะแท็กจังนะคะนะแล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ
장.
ข้างในตู้หนังสือคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไรคะอาจารย์
คืออะไร มันคือกล่องไงใช่ไหม นะคะมันคือกล่อง
อืม อืม
ใช่ไหมนะคะมันคือกล่องแต่ถ้าเรามองทั้งหมดตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของตู้หนังสือ ก็ได้นะเราจะมองว่าตรงนี้เป็นกล่องก็ได้นะใช่ไหมที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะที่ครูบอกอันนี้มองเป็นลิ้นชักก็ได้กล่องก็ได้นะนะคะแต่อันนี้เราต้องดูให้ออกก่อนว่าอันนี้คือ
อืม ตู้หนังสือ
ตู้หนังสือถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตู้หนังสือมีกล่องก็มี เราจะตอบอานิโอได้ไงใช่ไหม
อืมค่ะ
เอาใหม่นะข้อ9นะ
다시 책장에 상자가 있어요?
네 책상에 상 자가
เอาใหม่ เอาใหม่แฉกซังกับแฉกจังลองพูดชัดๆหน่อยเนาะนะ
<clears throat>
สลับอยู่เลยเอาใหม่
네
หนังสือเรียกว่าอะไรโต๊ะหนังสือเรียกว่าอะไรคะโต๊ะหนัง
책 책 상
책 상,
ซังนะแฉกซังตู้หนังสือเรียกว่า
책장
แฉกจังนะแฉกจังโอเคเนาะแฉกจังเอาใหม่เขาถามโต๊ะหนังสือหรือตู้หนังสือ
장.
ตู้หนังสือเหรอ
เขาถามตู้หนังสือเนาะเราต้องพูดแฉกจังนะแฉกจังนะคะเอาใหม่นะ
อืม 네 책장에 상자가 있어요.
자가 있어요ใช่ไหมนะคะข้อสุดท้ายข้อที่10นะคะ
10번. 옷장이 방에 있어요?
아니요. 옷장이 방에 없어요.
โอเคเนาะนะคะตรงนี้แม้ว่าจะมีตู้เสื้อผ้าแต่ว่ามันอยู่นอกห้องเนาะนะคะเราดูแค่ข้างในรูปนี้นะที่เหลือก็เป็นคำศัพท์ที่ครูเอามาสอบคำศัพท์ ที่ครูบอกให้ฟังก่อนโอเคนะคะอันนี้พอโอเคไหม
<laughs> ค่ะ <laughs> ตื่นเต้น
มีกับเข้าใจมากขึ้นไหมคะตอนนี้
ใจมากขึ้นค่ะ
คุณเนาะดูดีๆนะคะว่าโจทย์ถามเรื่องอยู่นี่โอเคเนาะ นะคะโอเคสอบเสร็จแล้วเนาะนะคะน่าจะพอเข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะนะคะ ดูดีๆนะครูขออีกรอบได้ไหมนะคะถ้ามีโครงสร้างเป็นอะไรคะเรามีอะไรสักอย่าง มีอะไรสักอย่างมีคำนามอะไรสักอย่างโครงสร้างเป็นอะไรคะโครงสร้างประโยคเป็นอะไร
อีกาอิตามี
คำนามอีกาอิตามีท่องไปเลยเนาะเก่งมากอีกา
อี อีกาอิตามีอีกาออบตาไม่มีค่ะ
นามด้วยนิดนึงคำนามจะได้รู้ใช้กับคำนามนะคะมีคำนามอะไรสักอย่างเป็นคำนามอีกาอิตาต่อมาไม่มีคำนามอะไร
อืม คำนาม
เป็นอะไรคะ
อีกาคำนามอีกาออบตาไม่มีค่ะ
เก่งมากนะคะไม่มีคำนามนั้นๆโอเคเนาะนะคะอ่ะอันนี้เป็นอีกาอิตาอุตานะคราวนี้ครูขอเปลี่ยนนะคะครูบอกว่าอยู่ที่คำนามอะไรสักอย่างจะเป็นอะไรคะ
ไม่มี เออิตาอยู่ที่ค่ะ
เอานามด้วยคำนามเอ
คำนามอิตาเออิคำนามเออิตาอยู่ที่
คำนามเออิตาอยู่ที่คำนามอะไรสักอย่างโอเคเนาะ
คำนามเอออบตาไม่อยู่ที่ค่ะ
ตรงนี้ นามเป็นสถานที่ก็ได้นะหรือพวกสิ่งของก็เป็นนะคะสถานที่สิ่งของอะไรเงี้ยนะคะอาหารสัตว์ปากกาดินสออะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยเป็นคำนามอย่างหนึ่งโอเคเนาะอ่ะไม่อยู่ที่อีกรอบหนึ่งไม่อยู่ที่คำนามอะไรสักอย่างเป็น
คำนามเอออบตาไม่อยู่ที่ค่ะ
เก่งมากค่ะแต่นี้ให้ครูให้ท่องเป็นคำนามเอาไว้เนาะเพราะว่าครูมีสอนแล้วมีนักเรียนคนนึงบอกว่าครูถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า อิตามีสองความหมายเมื่อไหร่แปลว่ามีกับอยู่เขาตอบครูว่าถ้าอยู่ก็ต้องแปลว่าคำหน้าต้องเป็นคำศัพท์สถานที่ งั้นถ้าครูบอกว่าดินสอ อยู่ที่โต๊ะ กับครูบอกว่าครูมีโต๊ะอย่างเงี้ยล่ะทำยังไงดีถ้างั้นเขาจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่ามันเป็นมีหรืออยู่เพราะว่าโต๊ะมันเป็นสิ่งของมันก็กลายเป็นสถานที่ได้นะเราสามารถอยู่ที่บนโต๊ะอยู่ที่ใต้โต๊ะก็ได้ถูกไหมนะคะนะครูบอกว่ารถเป็นมีรถหรืออยู่ที่รถเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมนะคะเราดูจากว่าถ้าเป็นสิ่งของปุ๊บต้องแปลว่ามีอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องดูจากโครงสร้างไวยากรณ์เอานะครูจะบอกว่าน้องมีรถพ่อมีรถใครมีรถหรือใครอยู่ที่รถก็ได้นะน้องอยู่ที่ในรถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันก็สามารถเป็นสถานที่ได้นะอันนี้พอเข้าใจเนาะนะคะนะเหมือนกันบ้านฉันมีบ้านกับฉันอยู่ที่บ้านก็ได้นะนะคะเพราะเป็นสถานที่ก็ไม่ได้แปลว่าห้ามใช้กับคำว่ามีนะใช่ไหมนะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะนะเราไม่ได้ดูว่าอ๋อถ้าเป็นสถานที่ปุ๊บต้องแปลว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้แม้ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าก็ต้องไปดูเอาสถานที่ตรงนี้อาจจะกลายเป็นสิ่งของก็ได้นะอยู่ที่บนเตียงนะคะอยู่ที่ใต้เก้าอี้เอาแบบนี้ก็ได้นะอยู่ที่ในตู้ก็ได้นะใช่ไหมนะคะก็สามารถเป็นไปได้เรามีก็ได้นะใช่ไหมนะคะเรารวยมากเราอาจจะมีตลาดเป็นของตัวเองก็ได้นะใช่ไหมเนาะเราอาจจะมีห้างเป็นของตัวเองก็ได้ถ้าเรารวยมากใช่ไหมเนาะนะคะก็เป็นไปได้มีบ้านก็ได้ใช่ไหมอ่ะมีรถแม้ว่าส่วนมากของที่เรามีจะเป็นสิ่งของนะคะแต่เป็นคนยังได้เลยใช่ไหมมีน้องสาวก็ได้นะใช่ไหมนะคะเราอาจจะแบบมีเป็นสิ่งของอะไรก็ได้เราก็ไปดูโครงสร้างเอาอีกาหรือเปล่าโอเคเนาะแบบนี้
<laughs> ค่ะ
อันนี้พอโอเคนะพูดถือว่าเรื่องนี้นะคะเคลียร์แล้วเนาะนะคะดูดีๆนะแต่ว่าสำหรับไวยากรณ์นี้นอกจากโครงสร้างสำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือคำศัพท์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูจากตัวบ่งชี้เอานะคะนะตอนนี้เขาทำเป็นอีกาเออิตาอยู่แล้วก็ต้องรู้ว่าอีกาตรงนี้ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่นะตัวบ่งชี้ประธานเออิตาอยู่ที่ก็จะแปลว่าประธานอยู่ที่ไหนแบบนี้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ศัพท์พวกนี้นะคะไม่งั้นก็จะแต่งประโยคไม่ได้อ่ะพอโอเคไหม พอโอเคนะอ่ะถ้าอย่างนั้นก็นี้ถือว่าเคลียร์แล้วนะคะ